ยังไม่ทันได้แข่งก็ปากแซบซะแล้ว เหงียนโดนหวดกลับหน้าหงายสื่อ Vietnam วิเคราะห์วอลเลย์บอลหญิงไทย ไม่ไว้หน้า หลังแพ้เนเธอร์แลนด์ในศึก VNL ล่าสุดควันหลงจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 1 ณ อินดอร์ สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งทีมชาติไทย แพ้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไป 0-3 เซต 26-28 18-25 และ 20-25 เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะที่สื่อประเทศ Vietnam ได้เขียนวิจารณ์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ว่ากำลังพบกับความล้มเหลวในสัปดาห์ที่ 3 ที่ต้องเล่นในบ้านตัวเอง สิ่งที่น่าเศร้าคือไทยเล่นได้ไม่ดี แท็กติกแทบไม่มี ผิดพลาดมากมาย และขวัญกำลังใจก็ตกต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นครั้งแรกที่ VNL ได้เห็นทีมที่ไม่มีแต้มบล็อกหรือเสิร์ฟ และสถิติย่ำแย่นี้เป็นของไทย ต่อหน้าแฟนวอลเลย์บอลในบ้านหลายพันคน การที่ไม่สามารถเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทย แบกรับความกดดัน 3 นัดสุดท้ายของไทยใน VNL 2023 ยังต้องพบกับทีมที่เหนือกว่า ตุรกี ญี่ปุ่นและบราซิล หลังจาก VNL 2023 วอลเลย์บอลไทย มีงานต้องทำมากมาย เพื่อปรับปรุงทีมอีกครั้ง ทั้งนี้ดูจากสถิติการทำคะแนนระหว่างวอลเลย์บอลหญิงไทย เทียบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ พบว่านักตบลูกยางสาวไทย มีปัญหาใหญ่ที่ต้องรีบแก้ไขถึง 3 จุดด้วยกัน คือการบล็อกและการเสิร์ฟ ซึ่งทำคะแนนไม่ได้เลยในเกมนี้รวมถึงเสียแต้มให้คู่แข่งจากความผิดพลาดของทีมตัวเองมากกว่า ส่งผลให้สถิติเกมรับของไทย ต้องทำงานหนักดังนี้ คะแนนรวมวอลเลย์บอลหญิงไทย 64 เนเธอร์แลนด์ 78 คะแนนจากเกมบุกวอลเลย์บอลหญิงไทย 47 เนเธอร์แลนด์ 42 คะแนนจากบล็อก วอลเลย์บอลหญิงไทย 0 เนเธอร์แลนด์ 11 คะแนนจากการเสิร์ฟวอลเลย์บอลหญิงไทย 0 เนเธอร์แลนด์ 7 คะแนนจากความผิดพลาดของคู่แข่งวอลเลย์บอลหญิงไทย 17 เนเธอร์แลนด์ 18 สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า พอเริ่มจะมีบทบาทหน่อยก็คุยทับกันซะแล้ว ไทยเขาไประดับโลกแล้วคุณเพิ่งขึ้นมาตอนเช้ามืดนี่เอง คุยโตจังนะ น่าจะอิจฉาไทยซะมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหงียนไม่เคยเจอของใหญ่ครับ ถ้าเข้ามาปีแรกก็อาจจะไส้แตก ตั้งแต่เริ่มเกมก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดยังไม่เจอกับทีมระดับโลกเลย แค่ชนะอินโด 3-2 ก็คุยเละซะแล้ว แซะคนอื่นด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมที่ชนะไทยคือทีมระดับโลกทั้งนั้นครับเงียน ไม่ใช่ระดับเอเชียหรืออาเซียน แยกแยะหน่อยเนาะ เอาให้ทีม Vietnam มาถึงจุดนี้ก่อนค่อยคุยกัน เป็นอะไรมากไหมเนี่ยสื่อเหงียนเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โถเอ้ย ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูคุณบ้างนะ มวยงานวัดแต่กลับมาวิจารณ์มวยระดับชิงแชมป์โลกเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูประเทศตัวเองเถอะ แค่ตั๋วเครื่องบินนักกีฬา ไปแข่งที่ฝรั่งเศส สมาคมจะมีปัญญาซื้อไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมคุณยังอยู่อนุบาลอยู่เลย อย่าปากดี เจอไทยเอาชนะให้ได้ก่อน เห็นตีอยู่ตัวเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บินข้ามโลกไปแข่งที่ลาวานเพื่อเจอกับเจ้าภาพฝรั่งเศสให้ได้ก่อนเด้อสาวเงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้แล้วได้เล่นต่อ กับแพ้แล้วเก็บกระเป๋ากลับบ้านไม่เหมือนกันนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไต่อันดับมาให้ใกล้ไทยให้ได้ก่อนเถอะเงียน จะแพ้หรือชนะไทยก็ไกลเกินเอื้อมแล้ว ยังไม่รู้สังขารตัวเอง หัวจะปวดกับเงียนทุกๆวัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดราม่าคราวที่แล้วก็กุนขแมร์มางานนี้ก็เหงียน Vietnam อีกอะไรกันนักกันหนาเพื่อนบ้านเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศคุณเคลียร์ปัญหาผู้เล่นให้ได้ก่อนนะว่าเป็นหญิงหรือชายตอบด้วยนะเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอดูคุณ Vietnam ไปแข่ง challenge นะครับ ขอเกิน 18 แต้มทุกเซตนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็ธรรมดาของพวกขี้แพ้เนาะ คอยจะตัดแข้งตัดขาคู่แข่ง ก็เป็นพวกขี้แพ้อยู่ดี หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เกรียนเหงียนไม่จบ Vietnam อันดับโลกพุ่งตามเกาหลีใต้ เกรียนเหงียนลานทำได้อยู่แล้วเรา ขนาดไทยยังอยู่ที่อันดับ 14 ฝรั่งเศสอันดับที่ 20 รูปร่างสูงใหญ่ไม่เกี่ยว ถ้าเรามีเทคนิคที่ดี งานนี้มาส่องอันดับโลกล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam พุ่งหลายขั้น หลังคว้าตั๋ว FIVB Challenger Cup 2023 ไล่หลังเกาหลีใต้ ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam สามารถคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ด้วยการเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซีย 3-2 เซต 25-18 25-27 21-25 25-20 และ 15-13 ทำให้ได้สิทธิ์ไปแข่งขันใน FIVB Challenger Cup 2023 ซึ่งล่าสุดลูกยางสาว Vietnam เป็นหนึ่งใน 3 ทีมที่อันดับโลกพุ่งขึ้นหลายขั้น ขึ้น 5 อันดับอยู่ที่ 47 ของโลก มี 74.28 คะแนน ส่วนเกาหลีใต้อยู่ที่อันดับ 34 ของโลก มี 23.45 คะแนน สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล FIVB Challenger Cup 2023 ประเภททีมหญิงจะมี 8 ทีมเข้าร่วม แข่งขันระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม ที่เมืองลาวาน ประเทศฝรั่งเศส เพื่อไต่เต้าขึ้นสู่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL ในปี 2024 ต่อไป แน่นอนว่าสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีคอมเมนต์จากชาว Vietnam และชาวไทย คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่ากำลังดู TL และ NB เล่นกับทีมยุโรป ความได้เปรียบทางกายภาพไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะ กลยุทธ์และการจัดการที่ดีมากกว่า คอมเมนต์ชาว Vietnam คนต่อมาบอกว่า ไทยอยู่อันดับที่ 14 ของโลก และฝรั่งเศสอยู่อันดับที่ 20 ของโลก เราสู้ได้อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้สาว Vietnam มีสุขภาพที่ดีและมีจิตวิญญาณในการเล่นที่ดีนะนำชัยชนะมาสู่เอเชีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้ามั่นใจเหมือนทีมฟุตบอล เราจะกลัวฝรั่งเศสทำไมล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้ทีม Vietnam ของเราเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้โค้ชและนักวอลเลย์บอลของเราทุกคน สู้ต่อไป ยิ่งสู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยิ่งพัฒนาดีขึ้น ขณะที่ชาวไทยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่า ที่ขยับขึ้นมาอีกเพราะ FIVB ถอดรัสเซียกับเบลารุสออกทำให้อันดับโลกทุกทีมขยับขึ้นไม่ใช่แค่ Vietnam แต่ก็ชื่นชมนะ เขาเล่นด้วยความมุ่งมั่นพยายามกันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนที่บอกว่าจะแซงไทยจะเท่าไทย อันนี้เอาฮาไหมครับเนี่ย ระดับมันต่างกันเยอะ คะแนนก็ต่างกันเยอะมาก รายการที่แข่งขันก็ต่างกันมาก ตอนนี้ Vietnam หยุดอยู่แค่นั้นแหละ เพราะทีมที่อยู่ก่อนหน้า Vietnam ก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้น Vietnam จะขึ้นถึง 40 อันดับหรือเปล่า คงอีกนาน ส่วนไทยถึงแพ้คงไม่ตกมาถึงอันดับ 20 ของโลกหรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผ่านอินโดนีเซียกับไต้หวันมา ด่านต่อไปคือเกาหลีใต้ไม่ใช่งานง่ายๆหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีกับ Vietnam ด้วยที่ผ่านเข้ารอบ AVC มาได้ แบบหืดขึ้นคอ และได้อยู่ใน World Ranking แต่พอเห็นรอบ FIVB เห็นว่าถ้า Vietnam ไม่แกร่งไม่แข็งจริง ต้องเหนื่อยและหนักมากๆ โดยรายการ FIVB ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ จะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 8 ทีม ประกอบไปด้วยเจ้าภาพ 1 ทีม ทีมจากยุโรป 2 ทีม ทีมจากเอเชีย 1 ทีม ทีมจากอเมริกาเหนือ 1 ทีม ทีมจากอเมริกาใต้ 1 ทีม ทีมจากแอฟริกา 1 ทีม และทีมตกชั้นจากเนชั่นลีก 2023 อีก 1 ทีม ส่วนรูปแบบแข่งขันจะประกบคู่แข่งขันตามคะแนนสะสมของอันดับโลก FIVB World Ranking ยกเว้นเจ้าภาพจะเป็นทีมวางอันดับ1เจ้าภาพพบกับอันดับ 8 Vietnam น่าจะต้องเจอกับฝรั่งเศสซึ่งไม่ง่ายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคาซักไม่ถอนตัว Vietnam ก็คงไม่ได้ไปหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันดับดีขึ้นแล้วไงถ้ารัฐบาล Vietnam ไม่มีเงินส่งไป ในการคัดเข้า challenge เข้า VNL ก็คงไม่ถึงฝันหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขึ้นได้ก็ร่วงได้แต่เจอทีมอ่อนๆเท่านั้นรอบต่อไปเจอของแข็งอันดับร่วงแน่ๆ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ